โอเค วันนี้ก็จะมารีวิวตัวไมค์ Saramonic นะครับผม Blink 500 หรือที่เขาอ่านกันว่า B-Link นะครับ ก็คิดอยู่นานนะว่าแบบจะซื้อไหม เพราะว่าตัวเก่า เรามีตัว Boya อยู่แล้วที่เป็นตัวไร้สายของจีนเนาะเดี๋ยวให้ดู นี่เลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว Boya เนี่ยจะเห็นว่า มันจะมีตัวเสียบไมค์อันนี้เป็นตัวส่งนะ ตัวส่งจะมีตัวเสียบไมค์2ตัวใช่ไหมแปลว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ยจะต้องแบบผูกพันสายเนี่ยเป็นแบบเป็นแฝดสยามอ่ะไปไหนก็ต้องไปด้วยกันนะครับ แล้วก็เนี่ยใส่ถ่านแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีความลำบากอยู่นิดนึงก็คือโอเคเราต้องชาร์จถ่านบ่อยๆนะครับเพราะว่าถ่านมันหมดแล้วก็บอกอะไรไม่ค่อยได้นะครับ แต่คุณภาพเสียงก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว ทีนี้ก็เลยสั่งตัวนี้มาใหม่ เพราะมันมาแก้ปัญหาให้กับเรานะครับทำให้ทำพิธีกร2คนเนี่ยไม่ต้องแบบผูกติดกันก็ทีนี้จะเดินกันได้อย่างเป็นอิสระแล้วนะครับ นี่สั่งเมื่อวานเอง888 ลดไป888นะครับ จ่ายเน็ตไปทั้งหมดเนี่ย 7,800 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ สั่งเมื่อวานวันนี้มาส่งแล้ว โอ้โห สวยมากกล่อง แกะเลยดีกว่า unbox นี่เขาต้องให้ถ่ายวิดีโอตอนแกะนะครับ เป็นหลักฐานด้วยว่าแบบ เราไม่ได้แบบไปแอบอ้างนะครับ เผื่อรับประกันอะไรอย่างนี้ได้รู้ว่าเราบริสุทธิ์ใจครับ เราเพิ่งแกะกล่องทำไว้แน่นหนานะครับ ว้าว สวยเลยทีเดียว Saramonic นะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ สติกเกอร์ Saramonic อาจจะไปแปะอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่มาแล้วตัวไมค์อยู่ในกล่องที่บุเหมือนกับฟองน้ำอย่างดีนะครับ การกระแทกมาอย่างดีเลย ดูพรีเมียมเลยนะ 7,000 สมราคา 7,000 กว่าบาท ในกล่องนี้มีอะไร ในกล่องนี้มีสายต่างๆนะ มีไมค์ลาวาเลีย ไมค์ลาวาเลีย 1 ไมค์ลาวาเลีย 2 สาย USB-C สาย USB ธรรมดา มีแมวตายนะครับ Dead Cat มาให้ด้วย แล้วก็สายแปลง 3.5 อันนี้ก็สาย แต่ไม่มีตัวแปลง iPhone ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า iPhone เขามีให้อยู่แล้ว เปิดดูเจ้าตัวไมค์กันเลยดีกว่า รูดเลย โอ้โห เนียนกิฟนะครับ คือไอ้ตัวเนี้ยมันคงช่วยแบบสำหรับคนที่กลัวไอ้เคส กลัวเคสเนี่ยเป็นรอยนะ อันนี้ก็มีกล่องมาให้ ก็หายห่วงคลายกังวลไปเปาะหนึ่งนะครับ ตรงนี้หน้าปัดมีบอกสถานะไฟนะครับ ว่าแบบไฟชาร์จไปเท่าไหร่แล้ว เปิดมาดูนี่มีอยู่3อันนะครับ B-Link Blink อ่านว่า Blink หรือ B-Link นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวรับนะครับ ตัวรับสัญญาณ นี่ตัวรับสัญญาณ มี Line out แล้วก็มีมอนิเตอร์ หูฟังมอนิเตอร์ใช่ไหมมี Line out แล้วก็มีตัวส่ง ตัวส่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีด้านบนก็จะมีไมโครโฟนเห็นไหม นี่เห็นไหมไมโครโฟน แล้วก็มีตัวต่อไมค์ in ไมค์ลาวาเลียนั่นแหละนะครับ ต่อเข้าตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มี2อัน2อันเหมือนกัน แล้วแบบเวลาแบตหมดก็วางชาร์จในนี้ได้เลย นี่ ไฟมันก็จะติดขึ้นมา ตึ้ง สีแดง สีแดงไม่รู้คืออะไร คือแบบถ่านหมดหรือเปล่า แต่ตรงนี้มันขึ้นสัญลักษณ์ว่ามีไฟนะ โอเคครับ และนี่ก็คือเสียงที่ได้จากไมค์ Saramonic Blink 500 Pro นะครับ พูดจากตัวไมค์ตัวนี้เลย นี่ พูดจอแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลองต่อแบบลาวาเลียเข้า ปึ๊บ อันนี้พูดจากลาวาเลียแล้วเป็นไง เสียงแตกต่างกันบ้างไหม เข้าจากไมค์ลาวาเลียนะครับ ที่ต่อจากตัว Saramonic Blink 500 Pro อีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้ากดบวกเฉยๆมันเปลี่ยนโหมดไมค์ gain ไม่รู้เสียงเบาหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่น่าจะเบานะ ไม่น่าจะเบา โอเค และนี่ก็คือเสียงจากไมค์ลาวาเลียนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ